สวัสดีครับ อยู่กับช่องเฒ่าแก่น้อยใจเกินร้อยนะครับ คนรักรถบรรทุกนะครับ วันนี้มาดูคุณปู่นะครับ เราจะทำถนนข้าม มาถมที่ฝั่งทางนี้นะครับ มันยังเป็น SM นะครับ เจ้าท่อฝั่งนู้นมาใส่แล้วก็ทำถนนให้รถพ่วงรถ10 ล้อผ่านครับผม อ๋อพี่ยุทธได้อะไรขึ้นมาครับ คันนี้ขับโดยพี่ยุทธนะครับพี่ชายผมเองครับ คุณปู่ เก่า เก่ามากครับแต่ยังเก่าอยู่ครับผม เราจะทำการวางท่อแล้วทำถนนเพื่อไปขุดบ่อข้างใน แล้วเอาดินออกมาถมข้างนอกนะครับ ขุดบ่อข้างในนี้ประมาณ40 ไร่นะครับผม ลึก9 เมตรครับบ่อแรกครับ รถคันนี้เป็นรถ คันแรกเลยนะครับ ที่เริ่มเล่นแมคโครครับ ของเสี่ยกุ้งครับ หจก.เจริญรัตน์คอนกรีตนะครับ มาดูครับ ยังเร็วยังแรงอยู่ครับ อ๋อพี่ยุทธ ทำอะไรครับ เพื่อนได้มันขึ้นมาด้วยครับเนี่ย ยังไงก็ฝากติดตามช่องน้องใหม่ด้วยนะครับช่องผมทำเองทำไว้ดู ทำไว้ให้เพื่อนดูด้วยครับ แล้วก็ทำไว้เป็นเหมือนกับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับในการทำงานครับ เก่า เก่ามากแต่ยังเก่านะครับ เราเพิ่งย้ายมาทำงานวันแรกนะครับ ถือว่าได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับตีป่าน่าจะได้ ประมาณ10 ไร่แล้วครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของพวกผมด้วยนะครับ เฒ่าแก่น้อยใจเกินร้อยครับ คนรักรถบรรทุกครับ เดี๋ยว ผมถ่ายให้ดูนะครับพรุ่งนี้น่าจะได้วิ่งครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม